EP 8 เงิน เสือขมวดคิ้ว นี่อย่าบอกนะว่าแม้แต่เงินนายก็ยังไม่รู้จัก เสือหนุ่มส่ายหัวอย่างแรงจากนั้นก็เอ่ยว่ากินได้ไหมครับ เท่านั้นแหละคนที่พยายามจะหว่านล้อมให้เขาแสดงละครเป็นพระเอกแทบจะกรีดออกมา ดีดี้ต้องสูดลมหายใจเข้าหายใจออกในขณะที่วีนัทยืนหัวเราะคิกคักอยู่ข้างๆแต่ดีดี้ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาปั้นหน้ายิ้มและอธิบายอย่างใจเย็นว่า เงินกินไม่ได้แต่ซื้อของกินได้ นายอยากกินอะไรก็ซื้อได้ไม่อั้นกินจนท้องแตกไปเลยก็ได้รวมถึงนายอยากได้อะไรก็ซื้อได้ทั้งหมด จริงเหรอครับ เมื่อเขาเริ่มเข้าใจความหมายของเงินแล้วดวงตาสีเหลืองอำพันก็มีประกายระริกแต่เพื่อความแน่ใจเขาจึงถามย้ำกับดีดี้ว่าแล้วซื้อโทรศัพท์ได้ไหมครับ โอ้ยกะอีแค่โทรศัพท์ถ้าเธอรับปากกับเจ้ว่าจะเล่นเป็นพระเอกจะซื้อโทรศัพท์สัก100 เครื่องก็ยังได้ ตกลงครับพี่ดีดี้ผมจะเล่นเป็นพระเอก เดี๋ยวนายจะเล่นเป็นพระเอกได้ยังไงในเมื่อนายอ่านหนังสือไม่ออกคนจะแสดงละครต้องท่องบทละครเพื่อเข้าฉากนะ วีนัทพยายามหาเหตุผล108ประการมาขัดขวาง คำพูดนั้นทำให้ความดีใจเมื่อสักครู่ของดีดี้แทบจะดับวูบลง เสือนายไม่ได้เรียนหนังสือเหรอ ดีดี้ถามเสือเสียงอ่อย เรียนหนังสือคืออะไรเหมือนกับเรียนวิชาการต่อสู้ไหม ตาริสีสอนวิชาการต่อสู้ให้เขาแทบทุกอย่างหากเหมือนกันก็นับว่าเขาได้เรียนหนังสือ ดีดี้ถึงกับเอามือตบหน้าผากตนเอง วีนัทจึงรีบเอ่ยว่านั่นไงวีบอกแล้วว่าเขาไม่เหมาะที่จะเล่นละครหรอก ไม่เขาต้องเล่นได้สิเธอไม่เคยได้ยินเหรือแม่พุ่มพวงอ่านหนังสือไม่ออกยังร้องเพลงได้ตั้งหลายสิบเพลง ดีดี้แววตามุ่งมั่นอย่างมีความหวังหากเขามีพระเอกและนางเอกอยู่ในกำมือทั้งสองคนเงินทองก็จะไหลมาเทมาดังนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเขาก็ต้องคว้าเอาโอกาสนี้ไว้ให้ได้ พี่ดีดี้อย่าบอกนะว่าจะอ่านบทให้ฟังแล้วให้เขาท่องจำใช่ พี่ดีดี้ วีนัทถึงกับอดครวญออกมาแทบอยากจะร้องไห้ อะไรเธอไม่ดีใจหรือไงที่สามีเธอจะได้เป็นพระเอก ดีดี้ถามขึ้นด้วยความแปลกใจ วีนัทหลบสายตาที่จ้องตนเขม็งแล้วพูดเสียงเบาว่า ก็ดีใจ เธอจะบอกเหตุผลออกไปจริงๆได้อย่างไรว่าเธอกับนายเสือไม่ได้เป็นอะไรกันที่สำคัญคนที่จะเล่นเป็นพระเอกเป็นเสือจริงๆดีใจก็เป็นอันตกลงนะจะทุกคน ดีดี้ปรบมือฉีกยิ้มกว้างจนแทบจะถึงใบหูในขณะที่วีนัทฝืนยิ้มแห้งๆออกมา ส่วนเสือหนุ่มนั้นหันมองคนนั้นทีคนนู้นทีแล้วสรุปเอาเองว่าคงจะมีเรื่องน่ายินดีกระมัง เอาล่ะงั้นวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันเถอะเพราะพี่จะต้องแปลงร่างหนุ่มชาวป่าให้กลายเป็นพระเอกเต็มตัวเสียหน่อย ดีดี้บอกอย่างดีด้าขณะที่หยิบกระเป๋าขึ้นมาคล้องแขน ช้อปปิ้งคืออะไรครับ โธ่เอ้ยพ่อพระเอกพ่อคุณทูลหัวของเจ้ช้อปปิ้งก็คือการไปเดินซื้อของซื้อในสิ่งที่ตนเองอยากได้หรืออยากซื้อให้คนอื่นและตอนนี้พี่คิดว่าจะต้องหาเสื้อผ้าสวยสักหลายๆตัวให้เธอใหม่ ทันทีที่เสือตกลงเป็นพระเอกในสังกัดของเขาดีดี้ก็แทบจะอุ้มนายเสือเดิน งั้นผมขอโทรศัพท์ด้วยนะครับ เสือไม่ลืมย้ำในสิ่งที่ตนเองอยากได้ เรื่องนั้นแน่นอนจ๊ะ อย่าว่าแต่โทรศัพท์เลยอยากได้มากกว่านี้เขาก็หาให้ได้ขอแค่ชายหนุ่มยังทำเงินให้เขาได้ นี่นายเสือ นายอยากได้โทรศัพท์เอาไปทำอะไรนักหนาเสืออย่างนายจะเอาไปโทรติดต่อใครที่ไหนยะ วีนัทดึงเสือเข้ามากระซิบกระซาบพลางจ้องตาเสือหนุ่มเขม็ง ดูบอลครับ เขาตอบเสร็จก็เบี่ยงตัวหลบแม่เสือสาวจอมดุแล้วรีบวิ่งตามดีดี้ออกไปจากห้อง ดูบอล วีนัทอุทานออกมาในใจเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรีบสาวเท้าตามทั้งคู่ไปติดๆวันต่อมา ดีดี้ยืดดอกเดินเชิดหน้าเข้ามาในสตูดิโอกองถ่ายละครพร้อมกับพระเอกและนางเอกของละครเรื่องเสือสมิง ต่อไปนี้ทุกคนจะต้องเรียกเขาว่าคุณดีดี้เพราะเงินค่าตัวของพระเอกนางรวมกันได้ไม่ต่ำกว่า10 ล้านแน่ๆจบละครเรื่องนี้แล้วเขาต้องไปถอยชาแนลอุ๊ยหรือหลุยส์วิตตองดีเขาวาดฝันในใจขณะที่เดินหน้าบานพาเสือและวีนัทเข้ามาในห้องแต่งหน้า อะแฮม ดีดี้ปั้นเสียงไอให้ดูเป็นไฮโซมหาเศรษฐีและเมื่อทุกคนในห้องหันมาเขาก็ทำหน้าที่แนะนำพระเอกคนใหม่ราวกับพรีเซนเตอร์เปิดตัวสินค้า ทุกคนพระเอกคนใหม่มาแล้วจ้า สาวๆในห้องนั้นต่างมองเสือหนุ่มกันตาค้างจนแทบจะลืมหายใจ เมื่อวันใส่แค่เสื้อยืดกางเกงยีนยังหล่อกระชากใจ วันนี้เขาถูกจับแปลงโฉมเป็นพระเอกสุด cool สวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมสีขาวด้านบนคลายกระดุม3 เม็ด โชว์แผงกล้ามอกวับวับแวมแวมยั่วน้ำลายสาว สาว ปลายแขนเสื้อพับขึ้นมาถึงข้อศอกให้ดูสบายสบายส่วนด้านล่างสวมกางเกงยีนรัดรูปในลุค bad boy เสริมรัศมีพระเอกด้วยรองเท้าหนังสีน้ำตาลขัดจนเงาวับ สวัสดีครับ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นเพียงคำเดียวคนทั้งห้องก็แทบจะกรี๊ดออกมา หากไม่บอกว่าเขาเป็นหนุ่มคนป่าคงจะคิดว่าเขาเป็นเด็กนอกลูกมหาเศรษฐีที่มาเล่นละครยามว่างแน่ๆพิงกี้เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่หันไปมองพระเอกหน้าใหม่ตรงๆเธอมองเขาผ่านกระจกบานใหญ่โดยมีถาผู้จัดการส่วนตัวยืนข้างข้าฝอยควบคุมการแต่งหน้าให้กับนักแสดงของตน ฉันว่าแทนที่จะหาพระเอกคนใหม่สู้เปลี่ยนนางเอกจะไม่ดีกว่าเหรอ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะใคร พิงกี้พูดขึ้นลอยๆและจงใจให้ทุกคนได้ยินกันทั้งห้อง อุ๊ยไม่รู้สิคะไม่ว่าจะนางเอกหรือพระเอกผู้กำกับนนท์ก็เป็นคนเลือกด้วยตัวเองทั้งนั้นอีก ดีดี้ใช้เสียงสองหัวเราะออกมาเบาๆไปจะเสือไปจะวีนัสไปนั่งสวยๆให้ช่างเขาแต่งหน้าทำผมเพื่อรอเข้าฉากนะคะลูกอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาแถวนี้อีก วีนัสและเสือเดินไปนั่งหน้ากระจกอย่างว่าง่าย ถาส่งสายตาจิกกัดมาให้ดีดี้ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ส่วนดีดี้เองก็ใช่ว่าจะยอมง่ายๆเขาจิกสายตากลับพร้อมกับเบ้ปากอย่างคนถือภัยเหนือกว่า ในขณะที่พิงกี้ต้องสะกดอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจเอาไว้เต็มที่เม้มปากสนิทกำมือแน่น เธอไม่คิดเลยว่าดาราสาวสวัยโฮอย่างเธอวันหนึ่งหนุ่มคนป่ากับเด็กสาวข้างถนนจะมายืนเทียบชั้นกับเธอได้ ซีนที่ 14 Action เสียงตะโกนสั่งเริ่มการถ่ายทำผู้กำกับนนท์นั่งดูจอมอนิเตอร์ วีนัสกับเสือยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟรายล้อมด้วยกล้องเกือบ10ตัว วีนัสเงยหน้าขึ้นสบดวงตาสีเหลืองอำพันของชายหนุ่มสื่อถึงอารมณ์รักอย่างสุดซึ้ง ฉันรักเธอ เสียงนั้นดังผะแผ่วแต่ก็ดังพอให้พระเอกได้ยินก้องเข้าไปในใจ รัก พระเอกส่งเสียงลึกล้ำเสือพูดตามบทที่เขาได้ฟังจากการที่พี่ดีดี้อ่านบทอัดเสียงลงในโทรศัพท์เขาฟังบทที่จะเล่นในแต่ละฉากซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจำขึ้นใจ ใช่รัก นางเอกย้ำอีกครั้งดวงตามีน้ำเอ่อใสออกมาในฉากนี้วีนัสต้องเค้นอารมณ์รักที่ไม่อาจรักได้เสือกับมนุษย์ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ รักคืออะไร เสือถามเสียงสั่นแม้จะไม่รู้ความหมายของคำคำนี้แต่เขากลับรู้สึกว่ามันมีพลังมหาศาล ทุกคนที่อยู่รอบๆฉากที่กำลังถ่ายทำต่างพากันกลั้นหายใจดูการแสดงของทั้งคู่ราวกับกำลังลุ้นมวยคู่หยุดโลก เพราะทั้งคู่ต่างเป็นนักแสดงใหม่ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวเอกในละครของผู้กำกับมือทองมีหลายเสียงงอที่สบประมาททั้งคู่เอาไว้แต่ก็มีหลายเสียงอีกเช่นกันที่พร้อมจะให้กำลังใจคนทั้งคู่ รักคือแบบนี้ วีนัสเขย่งปลายเท้าขึ้นแต่ริมฝีปากลงกับกลีบปากอุ่นของชายหนุ่ม ดวงตาสีเหลืองอำพันสีเข้มขึ้นเพราะเลือดในกายเสือหนุ่มเริ่มพลุ่งพล่านจากการสัมผัสจุดอ่อนไหว พระเอกตวัดมือแกร่งโอบเอวนางเอกดึงเข้าหาตัวตามบท ตุบ มีเสียงอุทานเบาๆจากกองเชียร์ที่นั่งลุ้นการแสดงอยู่รอบด้าน วีนัทแนบชิดกับตัวเขาจนเสือได้กลิ่นหอมอ่อนๆเฉพาะตัวของหญิงสาว กลิ่นเย้ายวนเช่นนั้นทำให้เขาไม่สามารถห้ามใจได้อีกต่อไป แผลบแผลบแผลบ เสือแลบลิ้นเลียพวงแก้มนิ่มๆหอมหอของหญิงสาวราวกับว่าเธอเป็นไอติมแสนอร่อย คัดคัด คัดเว้ย ผู้กำกับนนตะโกนลั่น ฉากนี้ต้องจูบพระเอกต้องจูบนางเอกไม่ใช่แลบลิ้นเลียเว้ย เขาถึงกับผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้เอามือกุมขมับอย่างหัวเสีย ขอโทษค่ะผู้กำกับ วีนัทค้อมศีรษะขอโทษแทนนายเสือ ส่วนเจ้าตัวนั้นยังคงจับจ้องใบหน้าหญิงสาวไม่วางตา รู้สึกร้อนผาๆแปลกๆที่บริเวณหว่างขาไฟสวัสดที่เกิดจากการใกล้ชิดหญิงสาวเมื่อครู่ทำให้เขาไม่ได้ยินเสียงของผู้กำกับแม้แต่น้อย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ผู้กำกับนั่งลงที่เดิม จูบฉันนะนายเสือ จูบ วีนัทจิ้มนิ้วมาที่ปากของตนเอง เธอไม่แน่ใจว่านายเสือจะเข้าใจคำว่าจูบหรือไม่ เมื่อคืนพี่ดีดีช่วยอ่านบทและซ้อมบทให้กับนายเสือแต่ไม่รู้ว่าสอนกันมากน้อยเพียงใดเพราะเธอเพลียมากจึงขอตัวเข้าไปนอนก่อน วีนัทแย่แล้ว ชายหนุ่มเรียกเธอเสียงพร่าแหบบนหน้าผากมีเหงื่อเม็ดเล็กซึมออกมา ใบหน้าหล่อคมเหยเกคล้ายกับกำลังสะกดกลั้นสิ่งใดเอาไว้ ปะปวดขี้เหรอ นางเอกตาโตเมื่อเห็นพระเอกของตนทำท่าคล้ายคนปวดหนักกลางกองถ่าย ไม่ใช่ข้าเป็นสัตว์ เสือหนุ่มขบกรามแน่นสกัดกั้นเสียงคำรามของตนเอาไว้ ดวงตาสีเหลืองอำพันวาวโรจน์ใบหน้าหล่อคมมีภาพหน้าเสือซ้อนทับขึ้นมา กลิ่นกายและสัมผัสจากริมฝีปากอ่อนนุ่มของหญิงสาวเมื่อครู่กระตุ้นสัญชาติดิบของเสือให้รุกโรดขึ้นมา วีนัทเบิกตากว้างใบหน้าซีดเผือดเธอจะปล่อยให้เขากลายร่างเป็นเสืออยู่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะเมื่อใดที่เขาเป็นสัตว์แล้วไม่ได้รับการตอบสนองจะทำให้ควบคุมอารมณ์ของตนไม่ได้แล้วจะคืนร่างเดิมกลายเป็นเสือในที่สุด ผู้กำกับคะขอพักกองสักครู่นะคะ พูดจบหญิงสาวก็รีบดึงมือชายหนุ่มวิ่งออกจากกองถ่ายท่ามกลางความงงงวยของทุกคน เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน ผู้กำกับผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ทั้งงงทั้งโมโหที่อยู่ดีๆนักแสดงก็วิ่งหนีออกไป ใจเย็นๆค่ะผู้กำกับต้องมีเรื่องฉุกเฉินบางอย่างแน่ๆวีนัทกับนายเสือถึงได้วิ่งออกไปแบบนั้น ดีดีรีบเข้าไปบีบนวดให้กับผู้กำกับอย่างเอาใจ เฮ้อแบบนี้ล่ะนะเอาเด็กสร้างบ้านมาแสดงละคร พิงกี้พูดขึ้นลอยๆพลางแสยยิ้มออกมาอย่างสะใจที่เห็นผู้กำกับมือทองเกือบจะโมโหตายเพราะดาราที่ตนเลือก วีนัททั้งวิ่งทั้งลากมือของเสือหนุ่มมาที่ด้านหลังสตูดิโอ ห้องน้ำผู้หญิงไม่ได้ห้องน้ำผู้ชายก็ไม่ได้อีกเผื่อมีคนเข้ามาใช้ หญิงสาวละละลังลังเลว่าจะพานายเสือไปปลดปล่อยที่ไหนดีถึงจะไม่มีคนเห็น วีนัทข้าจะไม่ไหวแล้ว เมื่อสัญชาตญาณเสือเข้าครอบงำสติที่คอยกำกับให้ใช้คำพูดแบบมนุษย์ก็หมดไปเขาจึงแทนตนเองว่าข้าเช่นเดิม โอ๊ยตรงนี้แล้วกัน วีนัทผลักเสือเข้าไปในห้องเก็บของรกอย่างร้อนรน ตุบ อักแหก แหก เสือหายใจกระชั้นแรงขึ้นจ้องวีนัทไม่วางตา ดวงตาเร่าร้อนเช่นนั้นทำให้หญิงสาวขนลุกเกลียวขึ้นทั่วทั้งตัว เธอจึงรีบปลดตะขอกางเกงของเขาออกรูดซิปลงและทันทีที่มือน้อยดึงกางเกงในของเขาให้พ้นจากส่วนสำคัญของเขาสิ่งนั้นก็ดีดตัวผึงผงาดออกมาราวกับว่าพร้อมจะระเบิดออกเต็มที่ อายวีนัทอุทานเสียงสั่นหัวใจก็เต้นรัวใบหน้าสวยแดงก่ำแม้จะเคยเห็นมาแล้วหลายครั้งแต่เมื่อเห็นอีกก็ยังอดตื่นตะลึงไม่ได้ เธอจึงหันหน้าไปทางอื่นขณะที่ยื่นมือออกไปเพื่อจะช่วยเขาปลดปล่อยเหมือนอย่างที่เคยทำหมับอวีนัทสะดุดลมหายใจวูบ รีบหันมามองเขามือน้อยที่เกือบจะกำแก่นกายใหญ่ถูกหยุดไว้ด้วยมือของชายหนุ่ม ไม่เอามือเอาปากอมสิ เขาบอกเสียงพร่าสั่นมากกว่าเดิม ว่าไงนะ วีนัทร้องเสียงหลงเขาไปรู้มาได้ยังไงว่านอกจากจะใช้มือในการช่วยปลดปล่อยแล้วปากนิ่มๆของผลงานเขียนของนามปากกาย seXus ในเครือสำนักพิมพ์bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวโรมานซ์ สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ